สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรไปกับโจนะท่านผู้ชมวันนี้หลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะท่านผู้ชมการที่เรามีหุ่นนะครับการที่เรามีหุ่นมีรูปร่างที่ดีมันก็จะพกความมั่นใจมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นสมุนไพรทางเลือกที่ผ่านงานการวิจัยมาแล้วนะครับไม่ต้องมีการปรับเปลี่ยนในการกินอาหารและการออกกำลังกายท่านผู้ชมปรับเปลี่ยนยังไงนะครับ ลดน้ำหนักวันนี้นะครับเราจะใช้สมุนไพรทางเลือกเป็นสมุนไพรที่นะครับ มีความสำคัญมากผ่านงานการวิจัยท่านผู้ชม และนะครับเราจะกินมื้อละเท่าไหร่เราก็ค่อยมาว่ากันนะครับ ถ้าผู้หญิงผู้ชายนะครับที่ต้องการมีหุ่นที่ดีนะครับและต้องการลดน้ำหนักด้วยการใช้สมุนไพรเนี่ยท่านผู้ชมกินให้ถูกกินให้เป็นเราก็จะห่างไกลนะครับ ความที่นะครับเราต้องมีความปลอดภัยในการใช้สมุนไพรทางเลือกท่านผู้ชมอันนี้เราต้องคำนึงถึงเลยนะครับว่า ร่างกายของเรารูปร่างของเราต้องดีด้วยการลดน้ำหนักนะครับคือไม่ต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือจะต้อง ในการกินหรือในการออกกำลังกายหรือเราออกกำลังกายไปด้วยมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นหุ่นสะโอดสะองของเรานะท่านผู้ชมเอวเล็กๆนะครับสะโพกพอดีพองามหน้าตาก็สดใส เราจะใช้สมุนไพรทางเลือกสมุนไพร เพชรสังฆาตนะครับ เป็นอย่างไรในการลดน้ำหนัก ชะงัดนักแหล่เลยครับ วิธีการกินการใช้ท่านผู้ชมเราจะใช้สมุนไพรทางเลือกนะครับก็คือมื้อละประมาณนะครับ150 มิลลิกรัมท่านผู้ชมก็คือเป็นแบบแคปซูลแล้วนะครับคือในการบรรจุแคปซูลเนี่ยก็จะมีบรรจุแคปซูลเป็น250 มิลลิกรัมและ150 มิลลิกรัม เราก็จะกินมื้อละนะครับประมาณ มื้อละ150 มิลลิกรัมนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเช้าและก็ก่อนนอนคือก่อนอาหารนะครับก่อนอาหารประมาณ30 นาทีหรือ1ชั่วโมง เรามาทบทวนกันใหม่ว่ากินตอนเช้านะครับก่อนอาหาร150 มิลลิกรัม ตอนเย็นนะครับก็คือก่อนอาหารเนี่ยคือก่อนนอนท่านผู้ชมก่อนนอนได้หรือก่อนอาหารก็แล้วแต่นะครับก่อนนอนนั่นก็คือนะครับ150 มิลลิกรัมก็คือในรูปแบบของแคปซูลนะครับคือเขาบดมาแล้ว อันนี้ก็คือ กินให้ได้ผล นะครับในการที่ลดน้ำหนักด้วยสมุนไพรทางเลือก สมุนไพรลดน้ำหนักหุ่นสะอดสะองนะครับอาหุ่นที่ดีสำหรับชายและก็สตรีสมุนไพรเพชรสังฆาต บดเป็นผงแล้วชะงัดนักแหล่ท่านผู้ชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามในการใช้สมุนไพรทางเลือก ไม่ว่าจะไม่มีการปรับเปลี่ยนในการกินและการออกกำลังกายหรือจะมีการปรับเปลี่ยนในการกินหรือมีการออกกำลังกายไปด้วยท่านผู้ชม ก็คือถ้าเรากินสมุนไพรชนิดนี้ ทั้งออกกำลังกายก็ได้และก็ไม่ออกกำลังกายก็ได้แต่ถ้าออกกำลังกายมันก็จะเป็นผลดีต่อหัวใจนะครับในการไดเอท ในการลดน้ำหนักแต่เราใช้สมุนไพรทางเลือกในการ ที่เลือกใช้สมุนไพร เพชรสังฆาตในรูปแบบของแคปซูล มื้อละ150 มิลลิกรัมเช้าและเย็นก่อนนอนเท่านั้นชะงัดนักเลเลยครับ